สวัสดีครับ P Pol นะครับ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการใช้ ไม้จับกล้องธรรมดาเนี่ยใช้แทนไม้กันสั่นนะครับ จะมีวิธีการยังไงนะครับ ในงบแค่งบประมาณศูนย์บาทนะครับ ก็คือไม้จับกล้องทั่วๆไปใช่ไหมครับ มันก็จะยึดยึดกล้องแบบนี้นะครับ เนี่ยครับ เดี๋ยวผมจะลองเดินถ่ายให้ดูนะครับ โดยที่เดินถ่ายตามปกตินะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าภาพมันจะประมาณไหนนะครับ อ่า รอบแรกก็ประมาณนี้นะครับ ใช้ไม้จับกล้องปกตินะครับ แต่ทีเนี้ยผมมีเทคนิควิธีการบ้านๆเลยที่เราจะสามารถ กันสั่นกล้องมือถือนะครับ โดยการวิธีนี้ครับ เพื่อนๆเห็นไหมครับ ตัวหัวบอลที่ยึดตรงนี้ครับ เพื่อนๆก็คลายให้มันหลวมอย่างเงี้ยครับ คลายให้มันหลวมอย่างเงี้ยฮะ อ่า และทีเนี้ยมันก็จะสามารถดุกดิกได้อย่างนี้นะครับอ่าเห็นไหม คลายให้หลวมเลยนะฮะ แล้วทีนี้กล้องเนี่ยเราจะสามารถกันสั่นในแนวนอนได้นะครับ ช่วยกันสั่นในแนว horizon ได้นะครับ เดี๋ยวเราลองมาวิ่งแล้วก็เปรียบเทียบภาพตอนแรกดูนะครับ โอเค เวลาที่ใช้เทคนิคเนี้ยตอนคลายหัวบอลนะครับ เราต้องจับไม้โดยการกลับหัวนะครับ เราจะจับจับตั้งเหมือนเดิมไม่ได้นะ อ่ะเดี๋ยวผมลองเดินลองวิ่งให้ดูนะฮะแล้วเดี๋ยวเราจะเปรียบเทียบภาพกับตอนแรกว่ามันต่างกันมากน้อยขนาดไหนนะฮะ เนี่ยครับ เห็นไหมเอ่ยอ่าข้างล่างมันไม่ดิ้นตามนะครับ เนี่ยครับอ่า อ่าโอเค เดี๋ยวลองเดินลงบันไดด้วย นะครับ ค่อนข้างนิ่งเลยนะครับ เนี่ยเนี่ยครับเห็นปะ โอเค นะครับ ค่อนข้างนิ่งใช้ได้เลยนะครับ เห็นไหมครับว่ามันดุกดิกตามเนี่ย นะมันจะดุกดิกตามอ่าตามมาตามมา เออ เนี่ยครับ เห็นไหมเอ่ยอ่าข้างล่างมันไม่ดิ้นตามนะครับ เนี่ยครับอ่า อ่าโอเค ก็คงเห็นความแตกต่างไม่มากก็น้อยใช่ไหมครับ แบบหลังที่ปลดหัวบอลแล้วปล่อยให้ตัวยึดเนี่ยมันดุกดิกดุกดิกอย่างอิสระนะครับ ก็เพื่อนๆก็ลองใช้เทคนิคนี้ไปใช้แทนไม้กันสั่นได้นะครับ สามารถช่วยกันสั่นแนวนอนได้ดีพอสมควรเลยนะครับ โดยที่ไม่ต้องไปซื้อไม้กันสั่นราคาแพงๆนะครับ ได้ผลลัพธ์ดีมากน้อยขนาดไหนนะครับ ก็ลองพิมพ์คอมเมนต์แนะนำกลับมาได้นะครับ หรือว่ามีอะไรติชมเพิ่มเติมก็พิมพ์เพิ่มเติมไว้ได้เลยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย